โครงการปรับปรุงระบบเขตป้องกันอุทกภัยของนิคมอุตสาหกรรม
นายวีรพงษ์ชัยเพิ่มผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.
เขตประกอบการอุตสาหกรรมโรจนะ
กล่าวหลังพิธีมอบเงินสนับสนุน
และ
ของนิคมอุตสาหกรรม
โครงการสร้างเขื่อนพนังกั้นน้ำ
บ้านหว้าไฮเทค
และคันกั้นน้ำชนิดติดตั้งเร็ว
นิคมอุตสาหกรรมการดำเนินการก่อสร้าง
โดยมีนายวิทูล สีมาโชคดีปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานใน
ระบบเขื่อนระบบขอเรียนเชิญครับ
ก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
พิธี โดยกล่าวว่าขณะนี้นิคมอุตสาหกรรม 4แห่งได้แก่นิคมอุตสาหกรรมบ้านว่าไฮเทค
หลังจาก สิ้นสุดเก็บครั้งนี้ได้เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
นิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน เขตประกอบการอุตสาหกรรมโรจนะและสวนอุตสาหกรรมบางกระดี
2555 เป็นต้นมาให้ผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และผู้บริหาร
สร้างเขื่อนและพนังกั้นน้ำเสร็จแล้ว
จากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องอาทิเช่นกรมโรงงานอุตสาหกรรม
ทางกระทรวงอุตสาหกรรมจึงมอบเงินอุดหนุนการปรับปรุงโครงการครั้งที่ 1 กว่า
กรมบัญชีกลาง รวมทั้งมัดเงินอุดหนุนการดำเนินโครงการ
1,700 ล้านบาท ซึ่งเป็นงบประมาณ 2 ใน 3 ของงบประมาณทั้งหมด
โดยให้เป็นไปตาม ความคืบหน้าในการก่อสร้าง
โดยจะแบ่งการจ่ายเป็น 3-4 งวด
ทั้งนิคมห้างพิจารณาการเบิกจ่ายวงเงินอุดหนุนในแต่ละงวดให้ 15,400 บาท 4. สวนอุตสาหกรรมถือว่าเป็นการเบิกจ่ายเงินครั้งที่1นะครับก็คงจะต้องใช้เวลาอีกสัก 3-4 ครั้ง ขึ้นอยู่กับการขอเบิกจ่ายแต่ละงวดแต่ละงวดซึ่งแต่ละแห่งก็จะมีกำหนดการไม่พร้อมกันแต่ว่าคณะทำงานก็จะพิจารณาเป็นประจำทุกเดือนนะครับก็ต่อไปนี้ก็จะเข้าสู่ระบบแล้วก็เหลือคิดเป็นวงเงินก็ประมาณสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับที่เหลืออยู่ครับ กรมอุตสาหกรรมบางปะอิน
ด้านนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครที่ยังไม่มีการก่อสร้างนั้นทางกนอ.
เป็นจำนวนเงิน 210 ล้าน จากเหตุการณ์วิกฤตมหาอุทกภัย
เปิดเผยค่ะว่ายังไม่ได้ข้อยุติเรื่องรูปแบบการก่อสร้างราคากลาง
ปี 2550 การเบิกจ่าย คาดว่าจะใช้เวลาในการดำเนินการประมาณ 2 สัปดาห์ป้องกันที่เข้มแข็ง
และมีการเปลี่ยนผู้บริหารจัดการ แต่คาดนะคะว่าการก่อสร้างนั้นจะแล้วเสร็จภายในปี 2557ค่ะ
เพื่อเป็นการเตรียม การป้องกันในอนาคตที่ยั่งยืนนะครับอันนี้ต้องชื่นชมผู้พัฒนาอุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครนะครับมีปัญหาเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงผู้ที่บริหารแผนนิคมนี้อยู่ในระหว่างกระบวนการฟื้นฟู นะครับเดิมเนี่ยทางกลุ่มเจ้าหนี้เป็นผู้บริหารแผนเองวันนี้ได้เปลี่ยนใหม่เป็นกลุ่มลูกหนี้นะครับคือเจ้าของนิคมเนี่ยกลับมาเป็นผู้บริหารแผนก็มีการทบทวนแบบที่จะก่อสร้างใหม่วันนี้การดำเนินการทบทวนแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ระหว่างการที่จะเตรียมการคัดเลือกผู้รับเหมาแล้วก็ในส่วนของเราเองก็จะต้องดำเนินการตามกระบวนการเบิกจ่ายเงินคาดว่าจะต้องเสร็จประมาณปี 2557 นะครับตรงนั้นก็เป็นเรื่องของกระบวนการทางด้านการก่อสร้างนะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแต่ว่าถามว่ามีผลไหมต่อประสิทธิภาพการรับมือไม่มีครับเพราะว่าเรามีระบบสำรองชั่วคราวอยู่ครับตอนนี้
อย่างไรก็ตามยังมีนิคมอุตสาหกรรมอีก 5 แห่งนะคะที่เพิ่งจะได้รับการอนุมัติวงเงินจัดซื้อจัดจ้างการก่อสร้างเขื่อนและระบบป้องกันน้ำท่วมเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาคือนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง บางชัน บางปู บางพลี นิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาครและนิคมอุตสาหกรรมพิจิตรในวงเงินกว่า 3,000 ล้านบาทซึ่งกำหนดการก่อสร้างจะแล้วเสร็จในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ